วันนี้ก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีมีนทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามารับฟังคลิปของเราจากช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็ขอดีใจกับท่านที่เกิด อยู่ในราศีมีนด้วยก็ถือว่าในช่วงนี้ จะมีดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะมีการ เปลี่ยนแปลงอย่างง่ายดายหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายในช่วงของวันที่หนึ่งนั้นจะมีดาวอังคาร เข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้น มีพลังที่แข็งแกร่งจะเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี มีบารมีและจะทำให้ตัวของท่านนั้นได้เป็นใหญ่เป็นโตพูดถึงในด้านของโชคลาภในช่วงของเดือน เมษายนนั้นท่านจะมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโต เข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านเคยบอกขายที่ขายทางหรือว่าจะขายไร่ขายนา ขายสิ่งใหญ่ๆในช่วงก่อนนั้นที่เรียกว่าขายไม่ได้แต่ต่อจากนี้ไปท่านจะขายได้จะมีโอกาสได้ขายดิบขายดีอีกด้วย แต่ท่านก็ให้ท่าน ในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการคบคนบางคนนั้นอาจจะไม่ซื่อตรงกับเรา เรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขาเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นดวงชะตาของท่าน ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีและมาแรงในเรื่องของการงานช่วงนี้บางคนนั้นจะมีงานที่เรียกว่าใหม่ๆเข้ามาหาท่าน บางคนก็นึกเบื่อหน่ายเกี่ยวกับในเรื่องการงานที่ท่านทำมานานอยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะหางานใหม่ก็สามารถทำได้ในช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่าน ท่านใดที่ไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงบางท่านนั้นอยากจะเปิดกิจการการค้าขายหรือว่าจะทำงานส่วนตัวก็จะมีโอกาสที่ดีงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็จะก้าวหน้ามีความสำเร็จทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือจะเป็นงานใหญ่ก็จะมีความสำเร็จบางท่านนั้นชอบเกี่ยวกับ ในเรื่องของการค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีมีเงินหมุนเวียน เข้ามาหาท่านอยู่ตลอดชาวราศีมีนในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดาวต่างๆก็ยังมีการโคจรโยกย้ายในช่วงของวันที่ 11 จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีพลังที่ดีหยิบจับอะไร ทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ในช่วงของวันที่ 11 ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีของเรา นั่นก็คือราศีมีนจึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีโอกาสดี มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะเกิดผลดีมีความสำเร็จ มีคนให้กำลังใจและมีคนสนับสนุนรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ การดำรงชีวิตของชาวราศีมีนนั้นในช่วงนี้จะออกสังคมบ่อยครั้งหน่อยในช่วงนี้ท่านจะไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ที่ท่านทำในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะมีความสำเร็จอีกด้วยบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับรับราชการบางคนก็ชอบมีการโยกย้ายไปเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าไปหางานใหม่ในช่วงนี้ก็มีบางคนทำงานบริษัท ท่านก็จะมีคนยกย่องให้ท่านนั้นได้เป็นผู้นำและได้เป็นผู้ที่เรียกว่ามีงานทำที่ดีขึ้นไปอีกในช่วงนี้ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้นท่านจะทำอะไรก็อยู่ในขอบในเขตอย่าใจร้อนถ้าหากว่าท่านใจร้อนแล้วผลเสียก็จะตามมาเพราะฉะนั้นในท่านจะทำใจเย็นๆไว้ ในเรื่องของการเงินในระยะนี้ท่านจะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่มาก ท่านอาจจะต้องซื้อโน่นซื้อนี่ของบางสิ่งบางอย่าง ในครัวเรือนย่อมจะมีการชำรุดผุพังหรือเสียหายบางสิ่งบางอย่างนั้นเราก็ต้องไปซื้อไปจัดหามา ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะต้อง มีรายจ่ายมากเพิ่มขึ้นในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไร ในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองแต่ท่านมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าการลงทุนอะไร ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีผลดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านท่านเคยลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของ การค้าขายในช่วงนั้นก็จะมีเงินหมุนเวียน มาหาท่านในช่วงนี้การเงินการทองนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าดีในเรื่องของการเงินนั้น ไม่มีขาดมือในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรก็ถือว่าท่านก็ทำได้ ในเรื่องของการเงินนั้นจะคล่องตัว ในด้านของความรักในช่วงนี้แต่หากว่าท่านมีคู่อยู่แล้วบางคู่ก็จะมีการหวาดระแวงเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจาบางคนก็คอยจ้องจับผิดอยู่ในช่วงนี้จะพูดอะไรท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการพูดการจาหรือการเข้าใจผิดกันได้บางคู่ก็มีการปรึกษาหารือพูดอะไรก็มีความ เรียกว่าเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ แต่ให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนบางคนก็เข้ามาด้วยความรักและบางคนก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์นั่นอันนี้ท่านระวังไว้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีมีนสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ก็มีก่อนถึงสงกรานต์นี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการงานในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางคนนั้นอาจจะมีการโยกย้ายหรือว่าสับเปลี่ยนเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน บางคนที่ทำงานส่วนตัวก็จะมีงานจุกจิกเข้ามาอยู่เรื่อยๆมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยบางทีบางครั้งนั้นต้องทำ ต้องปวดหัวกับลูกน้องก็มีบางคนนั้นมาสายบางคนก็ไม่มาถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายเขาบางทีบางครั้งก็กลุ้มใจเกี่ยวกับในเรื่องของลูกน้องที่เข้ามาทำงานร่วมกับเราบางคนทำงานบริษัทหรือว่าตามโรงงาน ก็มีการชิงดีชิงเด่นกันอันนี้ท่านระวังไว้และอีกอย่างหนึ่งจะมีคนคอยจับผิดให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงของก่อนถึงสงกรานต์ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้งานที่ท่านทำบางที ก็มีการสะดุดลงได้บ้างในเรื่องของการงานบางสิ่งบางอย่างท่านก็ต้องระวังไว้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของก่อนสงกรานต์ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงนี้บางทีบางครั้งต้องจ่ายค่าโน่นค่านี่ก็ถือว่าต้องจ่ายอยู่ดี ในเรื่องของการเงินการทองก็จะไม่เดือดร้อนท่านมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าดวงของท่านนั้นยังอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของการเงินการทองบางทีบางครั้งนั้น จะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเอาไปลงทุนหรือเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านระวังเขาไว้บางทีเราให้เขาไปแล้วเขาอาจจะไม่คืนเราจะทำให้เราปวดหัวทีหลังได้เพราะฉะนั้นให้ท่านต้องระวังไว้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าท่านระวังไว้อีกอย่างหนึ่งจะมีการสูญหายได้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนเมษายนนั้นให้ท่านระวังอย่าทำอะไรอย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนแล้วงานที่ท่านทำอาจจะมีความสะดุดหรืออาจจะเสียหายได้ท่านจะต้องใจเย็นๆไว้ในเรื่องของการเจรจาอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะต่อรองอะไร ทำสัญญาอะไรในช่วงนี้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านไม่ตรวจดูในเรื่องของการเซ็นสัญญาอาจจะมีการผิดพลาดได้และท่านจะต้องเสียใจในภายหลังเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านระวังไว้สิ่งที่ดีก็มีในช่วงของเดือนเมษายนนั้นสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากล่าวมานี้นั้น ย่อมจะเกิดขึ้นได้บางทีบางครั้งก็ไม่เกิดขึ้น เพราะการดูนั้นเราดูโดยส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ทุกท่านนั้นใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็ให้ท่านกดติดตามไว้ในช่วงนี้ท่านคิดอะไรก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น จงดลบันดาลให้ท่านมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านคอมเมนต์อะไรเข้ามาหาเราก็ขอให้สิ่งนั้นสะท้อนย้อนกลับไปหาท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลก็ขอให้ติดตนไปแต่สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เลวร้ายก็ขอให้ละลายหายไปท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี